สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่กันในรายการหมากเด็ดแต้มเซียน รายการนี้นำเสนอบันทึกเกมเก่าๆเอามาวิเคราะห์ให้สนุกพากย์ให้สบายในสไตล์ของฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับก็จะ on air ทุกๆวันศุกร์เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปสำหรับบันทึกเกมที่ผมคัดสรรมาในสัปดาห์นี้นะครับเป็นบันทึกเกมของศึกขุนทองคำครั้งที่3นะครับหลายท่านอาจจะไม่คุ้นเซียน2ท่านนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในเซียนในตำนานในรุ่นอดีตนะครับนั่นก็คือเซียนโคนสุรการนะครับและอีกท่านหนึ่งก็คือเซียนสุรศักดิ์นะครับหรือเซียนสิงห์ร้าย8ริ้วนะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมก็ไปดูกันเลย สำหรับบันทึกเกมในคลิปนี้นะครับเซียนโคนสุรการเนี่ยเดินเป็นฝ่ายที่เดินหลังนะครับแต่ผมอยากให้ดูมุมมองของสีขาวนะผมเลยตั้งให้เป็นสีขาวนะครับส่วนเซียนสุรศักดิ์นะครับเป็นสีแดงนะครับในตาเดินแรกครับเซียนสุรศักดิ์เดินโคนขึ้นมาครับเซียนโคนสุรการนะครับค่อยๆเปิดเบี้ยครับต่างฝ่ายต่างเปิดหมากครับเปิดม้าขึ้นไปครับเซียนโคนสุรการเนี่ยเดินเป็นหมากม้าโยงซ้ายนะครับส่วนทางด้านเซียนสุรศักดิ์เนี่ยยังไม่รู้ครับว่าจะเป็นหมากอะไรนะครับ แต่ถ้ามาออกม้าโยงซ้ายแบบนี้จากทางด้านสีขาวนะครับแน่นอนครับสีแดงเนี่ยเปิดเป็นม้าเทียมครับและเซียนโคนสุรการนะครับค่อยๆดั้มโคนขึ้นมาครับเจอเซียนสุรศักดิ์ทิ่มเบี้ยเข้ามาตั้งรับทันที และยังไม่หมดแค่นั้นครับสีขาวเซียนโคนสุรการเดินโคนขึ้นมาอีกตัวครับ เซียนสุรศักดิ์นะครับใช้หมากม้าเทียมมาตรฐานในการรับมือหมากม้าซ้ายนะครับนี่คือหมากม้าซ้ายโคนเทียมนะครับซึ่งเป็นหมากม้าซ้ายที่ค่อนข้างรุนแรงมากฮะและในตาเดินนี้ครับเซียนโคนสุรการเดินเบี้ยขึ้นมาครับเจอทางด้านเซียนสุรศักดิ์นะครับตีเบี้ยคู่กลางกระดานขึ้นไปครับและทางด้านเซียนโคนสุรการครับตีเบี้ยริมไปฮะ นี่ครับเปิดเบี้ยลงมาครับจาก สีแดงเซียนสุรศักดิ์นะครับทีมเบี้ยมาตั้งรับครับผมคุณผู้ชมลองดูแนวการเล่นนี้ให้ดีนะครับสีขาวเซียนโคนสุรการเนี่ยต้องการที่จะมาทำทางโคนเนี่ยคุณผู้ชมดูทางโคนตรงนี้คุณผู้ชมพอ อ่านและเห็นภาพตามไหมครับถ้าเกิดเบี้ยตัวนี้ไม่มีนะครับตีอิฟเบี้ยตัวนี้ออกไปนะครับดูครับโคนได้เล่นแบบสบายเลยฮะ ตอนนี้คีย์เดียวของสีขาวนะครับคือยังไงก็ได้ให้เบี้ยตัวนี้เนี่ยออกไปแล้วให้โคนได้เล่นนะครับ สีแดงนะครับเดินโคนขึ้นมาครับและสีขาวนะครับเดินม้าขึ้นไปครับตั้งหลักเป็นม้าโยงซ้ายอย่างเต็มตัวครับขุนของสีแดงนะครับขึ้นมาครับและเม็ดนะครับขึ้นโดยสีขาวนะครับ ใช้เรือกดครับโดยเซียนสุรศักดิ์ครับ เซียนโคนสุรการเนี่ยเดินขุนหลบทันทีครับเจอทางด้านสีแดงเนี่ยเรือกดไปอีกดอกหนึ่งครับ แต่สีขาวก็ไม่น้อยหน้าครับเซียนโคนสุรการเนี่ยใช้เรือกดบ้างครับและในแต้มนี้ครับตีเบี้ยขึ้นมาครับผม เจอการกินตัดครับโดยสีขาวนะฮะ สีแดงกินโต้ตอบครับผมแล้วก็ใช้เม็ดขึ้นมาครับผมใช้เม็ดขึ้นมาเนี่ยต้องการที่จะมาเปิดเกมบุก แล้วก็เป็นการทลายหน้าขุนของสีแดงด้วยนะครับสีแดงนะครับเซียนสุรศักดิ์เนี่ยใช้เรือเนี่ยมาผูกเบี้ยไว้ก่อนนะครับมากดเบี้ยไว้ก่อนเพราะว่าถ้าสีขาวตีขึ้นมาจริงๆเนี่ยเบี้ยตัวนี้จะเป็นจุดอ่อนนะครับแต่เซียนโคนสุรการนะครับกินเบี้ยเข้ามาเลยครับ กินมาดุยๆเลยฮะเปิดหน้าขุนเข้าไปครับและทิ่มเบี้ยเข้าไปนะครับนี่ครับคือแผนที่เซียนโคนสุรการเนี่ยได้บิวเอาไว้อยู่แล้วนะครับแต่เหมือนว่าแต้มนี้จะค่อนข้างเป็นรองหรือเปล่าครับ โดนกินเข้ามาครับแน่นอนครับว่าเบี้ยตัวนี้เป็นจุดอ่อนครับผมใช้เม็ดกินโต้เข้าไปครับโอ้โหใช้เม็ดเข้าไปแลกเบี้ยเลยนะครับ แต่แต้มนี้ครับเดี๋ยวเราไปพูดกันท้ายคลิปกันดีกว่านะครับ เซียนสุรศักดิ์นะครับ ใช้ขุนเนี่ยหลบออกไปครับผม เซียนโคนสุรการเนี่ยตีเบี้ยขึ้นไปทันทีครับต้องการที่เอาเบี้ยไปเล่นนะครับ และกินโต้ตอบครับโดยสีแดงครับสีขาวหงายทันทีครับผมและได้จังหวะและได้โอกาสนะครับ โดยสีแดงเนี่ยกินตัดเข้ามาครับผมใช้เบี้ยกินออกนอกครับ ผมคิดว่าถ้าในใจผมเนี่ยก็ยังตีครับว่าสีแดงเนี่ยค่อนข้างเป็นต่อสีขาวนะครับสีแดงลอยเบี้ยลงมาครับผม ต้องการที่จะล่อนะครับให้โคนขึ้นไปตรงๆนะครับซึ่งเซียนโคนสุรการเนี่ยก็เดินโคนขึ้นไปตรงๆครับ เจอเม็ดแหย่เข้าไปฮะนี่โคนจะไปไหนครับแต่เซียนโคนสุรการแกก็เก๋านะครับเดินเบี้ยตรงนี้มาฮะนี่ ลอยมาลอยกลับครับผม และเม็ดของสีแดงเนี่ยกินเข้าไปทันทีฮะ แต้มนี้ถือว่าเป็นแต้มที่พลาดของสีแดงนะครับเดี๋ยวไปดูกันท้ายคลิปแล้วกันคุณผู้ชม กินครับโดยใช้เบี้ยกินนะครับ และยกม้ามาครับนี่ครับเป็นการกินที่ค่อนข้างพลาดรัวๆนะครับจากทางด้านสีแดงนะครับ ทำให้เซียนโคนสุรการเนี่ยมีโอกาสได้ฟื้นขึ้นเยอะนะครับใช้ม้ากินตัดครับผม และโคนสีแดงเนี่ยดั้มลงมาฮะ ในจังหวะนี้นะครับ เซียนโคนสุรการเนี่ยใช้เรือมาต่อนะครับแต่ผมมีอีกแต้มหนึ่งครับ นี่ฮะลอยเบี้ยลงมาให้กินฟรีครับนี่เดี๋ยวไปดูกันท้ายคลิปเลยคุณผู้ชมค่อนข้างมีหลายแต้มนะครับที่เราต้องเอามาพูดคุยกันนะครับโหเยอะมากเกมนี้เราได้อะไรจากเกมนี้เยอะมากครับการเดินทรงม้าซ้ายเข้าตีนะครับแล้วการแบบฝืนเข้าบุกนะคุณผู้ชมเกิดการแลกเรือครับ เรือสีขาวกินโต้ครับ และม้าของสีแดงเนี่ยลงมาครับนี่ฮะตามระเบียบครับต้องการเอาเบี้ยหงายนะครับโดยสีแดงนะครับสีขาวต้องกินตัดครับผม กินเข้าไปทันทีครับ สีแดงใช้เบี้ยนะครับกินออกนอกเป็นเบี้ยหงายนะครับขุนหลบทันทีครับเพราะอะไรคุณผู้ชมรู้ไหมครับเพราะว่าต้องการที่จะเอาโคนมาเล่นแล้วก็ต้องการที่จะกินเบี้ยฟรีกลางกระดานนะครับและเป็นการที่สีขาวเนี่ยกลัวสีแดงเนี่ยทิ่มเบี้ยลงมาทำให้เสียม้าฟรีด้วยครับ สีแดงเนี่ยทิ่มเบี้ยลงมาตามคาดครับและเซียนโคนสุรการนะครับถอยม้าลงมาครับเจอทางด้านเซียนสุรศักดิ์เนี่ยถอยเบี้ยหงายกลับไปนะครับม้ากลับไปจับครับจับเบี้ยหงายไว้ก่อนนะฮะต้องการที่กินเบี้ยหงายนะครับสีแดงเนี่ยเดินโคนมาผูกครับผม สีขาวเซียนโคนสุรการนะครับนี่แกเก่าจริงๆครับใช้เรือเนี่ยมากดโคนไว้นะครับต้องการที่กินโคนนะ โคนไล่เรือครับเจอม้ากินเบี้ยครับโอ้โห ไม่สนใจเรือเลยนะครับคุณผู้ชม สีแดงกินเรือออกไปครับและเจอสีขาวเนี่ย ลุกกินเรือคืนครับแต้มนี้เป็นแต้มที่ชุลมุนกันมากอันนี้คือการเดินหมากแบบสไตล์ทิ้งตัวใส่กันนะครับไม่มีเสมอนะมีแค่แพ้กับชนะเท่านั้นนะเดินกันประมาณนี้ทั้งสองคนนะฮะ เดินกันสุดจัดประหลัดบอกจริงครับ ขุนขยับหลบครับม้ากินเรือครับผม และโคนเนี่ยกินเบี้ยเข้าไปครับ ถอยม้าครับโดยเซียนโคนสุรการครับผมขึ้นขุนครับ ค่อยๆวนม้าครับ และในจังหวะนี้จะเป็นจังหวะที่ใกล้ๆปิดเกมแล้วนะครับถือว่าค่อนข้างได้เปรียบนะครับในส่วนของทรงหมากสีขาวนะครับเม็ดมาไล่ม้าครับผม ม้าตีขึ้นไปฮะ แต่ในจังหวะนี้ครับเม็ดกลับมาผูกพอดีครับการไม่ให้เบี้ยหงายเนี่ยได้หงายได้อย่างสะดวกนะครับ ทางด้านเซียนสุรศักดิ์นะครับเลยต้องใช้โคนขึ้นมานะครับ โคนดั้มไปครับโดยเซียนโคนสุรการนะครับม้ากินตัดครับใช้เบี้ยหงายกินต่อ โคนค่อยๆไหลเข้ามานะครับแต่จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ค่อนข้างจะพลาดนะครับสีขาวเนี่ยยกม้ามาพอดิบพอดีเลยครับคุณผู้ชม คือโคนเนี่ยจะตายนะครับคือถ้าผูกโคนโดนกินเบี้ยคือยังไงก็ไม่รอดนะครับคุณผู้ชม ถ้าผูกโคนเนี่ยอาจจะยังไม่ต้องแบบกินเบี้ยก็ได้นะคุณผู้ชมตบขุนก่อนนะครับ ตบขุนก่อนเพราะว่ากันเนี่ยโคนไหลเข้ามาแล้วกิน2ตรงนี้ยังไง3เบี้ยก็ไล่ได้นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูในส่วนของ AI ท้ายคลิปกันนะครับไป ในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบพระคุณบริษัทจำกัดมาซามูเนะนะครับโดเนทเข้ามา101บาทนะครับคุณประชาธิปไตยแบบเบิ่มๆณคือลือ50บาทคุณพงษ์03นะโดเนทเข้ามา200บาทขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับคือการที่เซียนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาแกทิ่มเบี้ยขึ้นไปเนี่ยในส่วนของเบี้ยริมเนี่ยหลายอย่างผมไม่เข้าใจนะเมื่อก่อนว่าทำไมต้องทิ่มเบี้ยริมเพราะว่าการทิ่มเบี้ยริมมันก็ไม่ได้ได้เปรียบเยอะใช่ไหมคุณผู้ชมในความคิดของผมนะ แต่ทีนี้ผมมาลองดูแล้วเอ้ยผมเข้าใจมากขึ้นนะครับคือตรงเนี้ยเขาต้องการใช้โคนเนี่ยเข้ามาเล่นเห็นไหมครับว่ามาเป็นร่องเลยคุณผู้ชม ผมหมายถึงร่องโคนนะคุณผู้ชม เนี่ยครับเกิดการขึ้นขุนเอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าถามความคิดเห็น AI นะ AI มันให้ สีขาวเนี่ย เป็นต่อนะคุณผู้ชมสีขาวเป็นต่อ คืออันนี้ต้องเข้าใจว่ามุมของสีดำเนี่ยอันนี้คือเซียนโคนสุรการนะส่วนสีขาวเนี่ยคือเซียนสุรศักดิ์นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยผมตั้งกระดานกลับกันเฉยๆ คือให้สีขาวเซียนสุรศักดิ์เนี่ยเป็นต่อนะครับ แต่แต้มเนี่ยเป็นแต้มที่พลาดมากนะครับเนี่ยกินเข้ามาเนี่ย กินชวบเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับคือจริงๆแล้วสีขาวเนี่ยเอาเบี้ยกินเม็ดได้นะครับ คือถ้าเอาม้ากินเนี่ยอันนี้ไม่ต้องกลัวเปิดลุกเอาม้าบังก็ได้นะครับเนี่ยก็พอเล่นได้คือยังไงเขาไม่เอาโคนขึ้นมาอยู่แล้วมันโดนเม็ดไล่โดนอะไรเงี้ยครับโดนเล่นยากนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกแต้มหนึ่งครับแต้มนี้ก็เป็นอีกแต้มหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นี่ครับแล้วต่อเรือนะครับมันก็มีอีกอย่างหนึ่งที่สามารถเล่นได้ก็คือว่าถอยเบี้ยหงายลงมาซึ่งถ้าถอยเบี้ยหงายลงมาก็จะเจอการกินนะครับ ลุกนะครับแล้วก็ กินกินประมาณนี้นะอันนี้เท่าที่ถอดดูนะครับ คือยังเอาเม็ดลุกไม่ได้นะครับคือจุดประสงค์ของการเดินพวกเนี้ยคือไม่ได้จะเอาเม็ดลุกกินม้านะครับแต่ว่าจะเป็นการแกว่งม้ามาจับไล่โคนมากกว่านะครับซึ่งถ้าเอาเรือมาผูกหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยก็จะเจอกินนะประมาณนี้ แล้วก็ถอยกลับมากินนะครับ คือเอาหมากแบบเรียบๆนะครับแล้วก็มาตบกินด้านซ้ายมือนะครับเพราะว่ายังไงด้านซ้ายมือก็กินได้ชัวร์ๆอยู่แล้วก็ราวๆนี้คุณผู้ชม ถัดมานะครับก็เป็นในส่วนของการจำลองสถานการณ์นะครับถ้าเซียนทั้งสองท่านเนี่ยยังเดินกันไปต่อนะครับ เหตุการณ์ต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงครับในเกมจริงเนี่ยคือเซียนสุรศักดิ์เนี่ยขอยอมแพ้นะครับเพราะว่าแต้มหมากเนี่ยไม่สามารถไปต่อกันได้แล้วเหมือนว่าสีดำนะครับเซียนโคนสุรการจะค่อนข้างเป็นต่อมากครับไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงต่อนะฮะ เข้าโหมดไปที่โหมด Two Machine นะครับอันนี้ก็ต้องย้ำเตือนกันเสมอครับว่าเซียนทั้งสองท่านอาจจะไม่ได้เดินกันราวๆนี้นะครับ ในความเป็นจริงแล้วนะฮะ คือก็ยังสามารถเดินกันไปได้อีกหลายแบบมากๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่สีดำเป็นต่อก็คือเป็นต่อเม็ดเป็นต่อม้านะครับ ซึ่งก็ไล่ตบกินไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือหนังชีวิตอย่างแท้จริงฮะ เซียนสุรศักดิ์ก็เลยน่าจะขอยอมแพ้ไปครับว่าคิดว่าไม่น่าจะสู้ได้นะครับ เห็นอนาคตกันเลยทีเดียว นี่ครับต้องการที่จะเอาขุนไปตบไล่เม็ดครับ โอ้โหเปิดฉากแรกกันทันที โอ้ถ้าเดินกันอย่างนี้เนี่ยเดินกันอีกนานนะครับแต่สามารถบีบได้ไหมบีบได้ครับบีบได้แต่ เดินกันอีกนานเลยครับผมก็นึกว่าจะสามารถผูก แล้วป้องกันเบี้ยตัวนี้ไม่ให้หงายได้นะครับผิดคาดแฮะ แต่ถ้าจำลองสถานการณ์หลายๆรูปแบบเนี่ยก็จะเจอวิธีการอาจจะง่ายขึ้นกว่านี้นะครับ AI มันก็สุ่มมันไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมแต่แบบนี้บีบได้ไหมก็บีบได้นะครับ เดี๋ยวดูกันอีกสักนิดนึงนะครับถ้ายังบีบกันไม่ได้นี่เดี๋ยวก็ น่าจะต้องพอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะ หลายคนไม่รู้นะครับว่าเอ้ยบีบได้หรือบีบไม่ได้อันนี้คือจริงๆแล้วบีบได้นะ ถ้าการเดินแบบนี้เนี่ยสีขาวเนี่ยยังเหลือขุนแล้วเหลือหมาก เป็นองครักษ์อีกสักตัว2ตัวหรือกี่ตัวก็ได้นะครับโดยที่ไม่มีเบี้ยคว่ำอีกแล้วเนี่ยเราจะเรียกการนับแบบนี้ว่านับสักกระดานนะครับก็จะนับกัน64นะฮะ นับไปเรื่อยๆนะครับ สีขาวค่อนข้างทวีความเป็นต่อไปเรื่อยๆฮะ ก็น่าจะเข้ามุมแล้วผมคิดว่าน่าจะใกล้แล้วคุณผู้ชม ใกล้จะบีบได้ เชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ พอดูจากการล็อกของเบี้ยล็อกของหมากหลายๆตัวแล้วมันก็ เนี่ยเริ่มล็อก แบบไปเรื่อยๆนะ รุกเข้าไปอีกพยายามตีหมากให้แตกออกจากกันนะครับแล้วเอาขุนตบไปกินเบี้ยให้ได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นการนับหมากนะครับสักหมาก ก็จะเป็นการนับ64เหมือนกัน มีแววตายสูงแล้วเบี้ยตัวนี้ลุกตายครับเบี้ยโดนลุกตายแน่นอน โพกินเบี้ย โอเคก็จบกันราวๆนี้ดีกว่านะครับ สรุปนะครับในเกมจริงเนี่ยก็ เซียนสุรศักดิ์นะครับน่าจะขอยอมแพ้ไปนะครับเพราะว่าดูหมากแล้วเนี่ยไม่สามารถสู้กันได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับผมหวังว่าคุณผู้ชมจะได้อะไรจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมฆราวาสผู้ใฝ่รู้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับและบ๊ายบายครับทุกคน